สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้มาแล้วนะจ๊ะกับคอนเทนต์ คิว แอนด์ เอ Max Nat ตอมอ React เราไม่ได้ React Content Max Nat มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมในที่สุดเราก็ได้มีคอนเทนต์ในการอัปเดตเพื่อที่จะทำการ React แล้วนะครับผมวันนี้แฟนคลับ Max Nat ทุกคนนะครับผมหรือว่า Hard Disk ทุกคนนะครับผมเข้ามาดูตอมอ React แล้วนะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุข feel เพื่อน นั่งเมาส์กับเพื่อนนั่งคุยกับเพื่อนออกไปนะครับผมป่ะพี่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า คิว แอนด์ เอ ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรยังไงเพื่อการเสียเวลาไปกันเลยจ้า ตอมอ React ก่อนไปนะครับผมใครมีคลิปดีๆของ Max Nat ที่อยากให้ตอมอ React หรือ React Live นะครับผมในกลุ่มเชิญเลยครับผมในกลุ่มนี้นะครับผมสแกนปุ๊บเข้าได้เลยทีมงานรอเอาคลิปมาให้ตอมอได้ React อยู่นะครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคร
อู้
ับ
ับ
แม็กครับ
นัดครับผม
ครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิปพิเศษกันนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เนื่องด้วยพวกเรามาออกงานต่างจังหวัด
ใช่แล้ว
กันนะครับผมเราก็ได้มีโอกาสนอนด้วยกันอีกแล้วเย้
เดี๋ยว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 มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันหรือเปล่าพี่แม็กเอออันนี้ใช่ตอนที่ไป vlog ปะที่ตอนที่ไป vlog ที่โคราชใช่ไหมโคราชใช่ฮะใช่ไหมเออใช่แหละ
ดีใจไหม
ทำไมต้องโฟกัสตรงที่นอนด้วยกันด้วยครับ
ทำไมต้องดีใจอ่ะ
ครับก็ดูดินอนบนเตียงนี้แหละครับนี่ครับเตียงก็อวดไม่ได้ไม่ได้ขิงนะครับแต่พูดความจริง
อ่า
นะครับผม
ดีใจครับดีใจ
ครับอ่าก็เลยคิดว่าทำอะไรกันดีนะครับผมพวกเราก็โพสต์ Twitter กันว่าเออเราอยากทำ คิว แอนด์ เอ เนอะแล้วก็หาคำถามจากแฟนๆนะครับจากทุกคนว่าเอออยากถามอะไรพวกเรานะครับผมแล้วเราก็คัดเลือกคำถามกันมาแล้วนะฮะแล้วเราก็จะมาตอบคำถามกันในวันนี้นะครับ
ใช่แล้ว อืมใช่ ใช่แล้วอืมใช่ครับ
ครับผมจากแฮชแท็กถามเถอะแม็กนัทอยากตอบนะครับเออลืมพูดไปว่าแฮชแท็กอะไร
แม็กนั้นอยากตอบ ถ้าทั้งสองคนแปลงร่างเป็นสัตว์หนึ่งชนิดหนึ่งวันอยากเป็นตัวอะไรจ๊ะ
ถ้าให้เป็นสัตว์หนึ่งวันได้นะครับแม็กอยากเป็นนกครับ
เพราะว่าอะไรครับ
อยากเป็นนกครับเพราะว่าอยากแบบบิน
บินขึ้นไปสูง
บินขึ้นไปสูงๆอยู่ในแบบอยู่กลางอากาศแล้วก็สามารถไปไหนก็ได้อยากไปแวะตรงนี้ก็ได้ได้อยู่กับตัวเองอ่ะเพราะเวลาแบบเราอยู่กับสูงๆเหมือนกับที่เคยไหมเหมือนเหมือนกับ feel แบบอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะได้แบบเหมือนคิดอะไรหรือว่าได้ปล่อยใจไปทำให้เหมือนกับได้พักผ่อนจิตใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ๆส่วนน้องนัดก็น่าจะเลือกเป็นแมวแล้ว
่
นะว่า
กันครับผม
น้องนัดเสื้อขาวผิวขาวแสงก็ขาวลูกเทวดาหรือเปล่าเนี่ยเทวดาน้อยอ่ะ
แล้วทำไมฮะ
เพราะว่าเหมือนทุกคนก็จะเห็นว่าแบบ แมวเนี่ยเป็นแบบเป็นสัตว์ที่แบบขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็จะมีแบบมีความที่เหมือนเป็นอารมณ์ที่แบบคล้ายๆมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
แบบ ถ้าสมมุติแบบว่าใครดีกับเราอย่างเงี้ยครับเราน้องแมวก็อยากจะเข้ามาเล่นด้วยอยากจะเข้ามา
อ่าใช่
อ้อนอะไรอย่างงี้แต่ถ้าสมมติแบบมันก็จะมีบางอารมณ์ที่แบบว่าน้องแมวก็
ขี้รำคาญอยู่นะ
จะขี้รำคาญบ้างอะไรอย่างงี้แต่ผมก็อยากลองเป็นแมวเพราะว่าอยากอยากรู้ว่า
อยากกระโดดในที่สูงเปล่า
อาจจะกระโดดในที่สูงนะครับผมแล้วก็อยากลองอ้อนเหมือนแมวดู
<laughs>
จะไปเที่ยวกับนกหรือเปล่า
ครับเพราะว่าเวลาแบบนัดอ้อนคนอื่นเขาจะชอบบอกว่าเหมือนลูกแมวอย่างนี้ก็อยากจะ
อยากไปเที่ยวกับนกหรือเปล่า
อ่า
รู้ว่าถ้าเราเป็นแมวจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่า อ้าวมีคำถามในคอมเมนต์ขึ้นมาครับบอกว่านัดลองเป็นแมวให้หน่อยอ้อนพี่แม็กดูหน่อยครับ
อ้า
อืม
แกใช้อำนาจหน้าที่อีกแล้วในทางมิดซอบมิดซอบอ่ะโอ้อะไรก่อน เอออันนั้นก็เออเป็นไปเต็มปะนะ
อ้อน อ้อนเหมือนแมวเวลาแมวอ้อนแมวเขาจะชอบแบบว่าซบนะครับผม
ครับ โอ้โห
พี่แม่ครั
แต่
บ
อันนี้ต้องเกาคางนะครับ
อืมแมวจะชอบมากเวลาโดนเกาขานะครับ
โอ๊ยปวดหัวเลยอ่ะ ใครเป็นคนเลือกที่พักมีวิธีการจัดการยังไง เออเวลาไปเที่ยว
ว่าน่าจะพี่แม็กป่ะพี่แม็กน่าจะเป็นคนเลือกป่ะ
ครับ
แล้วแบบนางนัทก็เหมือน
อ่ะ
คือร้านเราเป็นคนที่แบบว่าแบบง่ายอะไรก็ได้อยู่แล้วครับผมซึ่งก็คือ
อะไรก็ได้
ก็ที่จะอยากให้พี่แม็กเลือกมาก่อนเลยอย่างนี้แล้วพอพี่แม็กมาแนะนำแล้วเดี๋ยวนะก็มาดูอีกทีว่า
ครับ เหมือนจะเลือกมาสักเหมือนจะเลือกมาเหมือนเราก็กรองมาแล้วอะประมาณสองที่
อ่าใช่
เราก็จะมาถามว่าเออที่ไหนดีนะเพราะว่ามันก็น่าอยู่ทั้งสองที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็มาถามความเห็นว่าเอออยากได้แบบไหนอยากได้อยู่ที่ไหนอยากพักที่ไหนก็ที่นั่นเลย เพราะว่าเราจริงๆแล้วแม็กกับนัทก็เป็นคนที่พักง่ายๆนะที่ไหนก็ได้
ใช่ อืมใช่ครับผม
อะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของร้านอาหารเนี่ยหลังๆเนี่ยเรามี
อืม
วิธีแล้วก็คือเราก็จะปล่อยให้ฉุบกัน
อ่าใครชนะก็จะได้เลือกร้านอาหารครับ
อะไรอย่างนี้ ครับผมแล้วก็เข้าเลยนะฮะแล้วก็คนอื่นห้ามปฏิเสธนะครับเพราะว่ามันตกลงกันแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
เออ มีรูปที่แอบถ่ายกันและกันแบบไม่รู้ตัวชอบรูปไหนมากที่สุดปะท้อเสียงดัง
ที่แม็กมีถ่ายไว้คือวันนั้นนะครับอ่าแม็กเล่าให้ฟังแต่แม็กมันเยอะแม็กน่าจะหาไม่ไม่เจอ
นี่รูปนี้ก็น่ารักครับนี่เพิ่งถ่ายไปเลย
อ่านัดเชื่อก่อนเลย วันนั้นที่ไปที่ทำที่ไปทำงานด้วยกันใช่ไหม
นี่ฮะ นี่ฮะใช่
ชอปปี
ทำไมถึงชอบรูปเนี้ยครับ
รูป
้
ก็รู้สึกว่ามุมข้างพี่เขาหล่อจังก็เลยอยากโชว์ข้างหน้าก็
เออ
ไปไม่เป็นแล้ว
อืม
<laughs> ข้างหน้าก็ดีแต่ชอบมุมข้างๆไงมุมข้างๆดูเหมือนแบบ
เออ โอเคโอเค ข้างๆเธอใช่ไหมฮะ
อุ๊ย
ครับ มุมข้างๆเขาดูแบบหล่อคมหล่อเข้มเลยครับ
ไอ้ ใช
ข้างห่น้าหล่อหน้าหลัง
พี่แม็กหล่อทุกคมเลยเออหล่อทุกคมหล่อทุกมุม
โอเคเราเลิกหยอดกันได้แล้วเราจะมาตอบคำถามต่อโอเคของแม็กที่แม็กชอบนะแม็กจำได้เลยเป็นรูปที่วันนั้นแม็กไปนอนบ้านน้องใช่ไหมครับแล้ว
อืม
แม็กตื่นขึ้นมาประมาณเช้าๆเลยเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วปวดฉี่เอ๊ะทำไมนัดตื่นมาแล้วนัดไม่ได้อยู่ข้างๆแบบ <laughs> นัดไปนอนที่โซฟา
อ๋อ
ที่วันนั้นเหมือนทำงานมาเห็นคอมพิวเตอร์ยังเปิดอยู่เลย
อ่าฮะ
แล้วก็ทำงานที่โซฟาแล้วหลับท่าไหนรู้ไหมทุกคนหลับท่านี้ครับ
อ๋อให้ปวดแขนก่อนนะลูก
นอนหลับท่าเนี้ย
แล้วอ้าปากไหมครับตอนนอน <laughs>
นี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาเปิดรูป
ถ้าผมเจอรูปนะเดี๋ยวผมจะมาโพสให้ทุกคนดู
ไม่ <laughs> ไม่ผม
<laughs> ท่านี้เลยครับ
โอ้โห
คือเอามือเอามือเท้าตัวเองนั่งอยู่บนโซฟาหลับ
อยากเห็น
แม็กบอกแม็กบอกว่านะนะลงมานอนที่เตียงสินะบอกเออแล้วก็หลับต่ออย่างเงี้ยครับก็บอกโอเคไม่ปลุกก็ได้เดี๋ยว
อืม
หนูหลับได้ไงลูก
เดี๋ยวปวดคอเดี๋ยวเขาก็ลงมานอนที่เตียงเอง
ทั้งสองมีวิธีการรับมือเมื่อเจอปัญหาเวลาทำงานยังไงเพื่อให้งานนั้นเดินต่อได้
เรียกได้ว่าวิธีนี้เป็นเหมือนวิธีการที่แบบเหมือนเราจะปฏิบัติกันทุกๆครั้งนะครับผมหลังจากที่แบบเวลาเราไปออกงานด้วยกันเสร็จหรือว่าเวลาเราอยู่ในกองแบบเราถ่ายทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะแบบ
แล้วต่อกัน ครับ
เหมือนมาคุยกันตลอดครับมานั่งแบบแชร์กันพี่แม็กก็จะถามว่าแบบเป็นไงบ้างวันนี้แบบโอเคไหมครับแบบรู้สึกแบบภูมิใจกับสิ่งที่แบบเราได้ทำออกไปหรือเปล่าหรือแบบมีตรงไหนที่แบบโอไม่โอเคหรืออะไรก็แบบให้มาพูดคุยกันตอนนั้นเลยจะได้แบบเคลียร์กันไปเลยหรือว่าแบบหาวิธีเพื่อที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปงานของพวกเราขึ้นไปอีกในแบบครั้งถัดๆไปครับผมเราก็จะแชร์กันตลอดครับ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับบางครั้งก่อนที่เราจะทำงานเหมือนออกอีเวนต์หรือว่าอะไรที่คนเยอะๆ
อืม
อ่า
เราก็จะแบบเหมือนกอดให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกันนิดนึงเพราะแบบว่า
เพิ่มความมั่นใจให้กันและกันดีกว่าพูดอย่างนี้เพราะว่าเราทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเราแค่ตื่นเต้นแล้วก็ขาดความมั่นใจหรือว่าอาจจะบางครั้งอาจจะแบบไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้เกิดความประหม่าอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เพราะว่า ใช่ ใช่ครับผม ใช่
แต่ว่าซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าน้องอะทำได้อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบ
ใช่
บอกว่าทำได้แน่นอนมั่นใจตัวเองซะแล้วก็อะไรที่สมมุติถ้าบางครั้งที่มันทำให้เกิดแบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าไม่พอใจหรือเราต้องตัดตรงนั้นทิ้งเลยแล้วก็เก็บไว้เลยครับเราห้ามพูดในขณะที่เราทำงานเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมัน
อืม ครับผม เหมือนแบบ
มันแย่ลง
มันแย่ลงอาจจะแบบทำให้เสียความมั่นใจแล้วแบบ
อ่าใช่ใช่
ใช่
ใช่
งานไม่โฟลว์หรือเปล่าเรา
ใช่ให้เราเราให้กำลังใจดีกว่า
เลือกใช่แล้วเหมือนแล้วเหมือนพอหลังจากงานเสร็จปุ๊บเราค่อยมาคุยกันว่าแบบตรงไหนที่แบบว่ามีปัญหาหรืออะไรเพื่อที่เราจะได้แบบ
ใช่ แล้ว ครับ ใช่ ตรงไหนจะได้แก้
แก้ไขในอนาคต
ว่าเออตรงนี้ไม่โอเคนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะลืมไปเลย
อ่า ถ้าให้สองคนเปรียบตัวเองเป็น ตัวแทน เปรียบตัวแทนของสีอีกฝ่ายจะให้เป็นสีอะไรจ๊ะ
คือเคยเปรียบน้องนัทเป็นสีชมพูนะ
นะครับ
แล้ววันนั้นอ่ะวันที่เราตอบน้องนัทเป็นสีชมพูอ่ะ
ข้างรักเวอร์
แล้วเหมือนกับเราเราก็นั่งรถกับนัทมั้งนัทกับน้องนัทอ่ะแล้วเราเราแม็กก็คิดในใจคนเดียวนะว่าเออจริงๆแล้วเหมือนเหมือน
ได้
ถ้าจะให้ตอบอีกครั้งในคำถามเนี้ยแม็กก็ตอบเป็นสีฟ้า
อุ๊ย
ใช่ครับเพราะเหมือน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพราะ เพราะว่าเหมือนมองนั้นแล้วมันรู้สึกสบายตาฮะ
ไม่เพราะ
ว้าว
ใช่ครับถ้าเปรียบพี่แม็กเป็นสีอะไรก็น่าจะเปรียบเป็นแบบสีขาวแล้วกันครับผมถึงแม้ว่าพี่แม็กจะไม่บริสุทธิ์ก็ตามนะครับผม
บริสุทธิ์
ว้าย
แต่ไม่เอาวอดก้านะ
เอาเป็นว่า <laughs> เปรียบพี่แม็กเป็นเหมือนสีขาวก็เพราะว่าพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบเป็นคนที่แบบว่าตามใจน้องนัททุกอย่างครับผมเหมือนเป็นสีขาวที่แบบ
ครับ
บริสุทธิ์แต่ก็เหมือนจะไม่ครับผม แต่ก็บริสุทธิ์อยู่ดีเพราะว่า
ว้าย
อะไรก็ได้ <laughs> ใช่ครับแล้ว
<laughs>
เหมือนแบบ
ก็พี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือน
น่ารัก
เปิดรับกับทุกๆสิ่งเปิดรับกับทุกๆอย่างครับผมแบบว่าสามารถเข้ากับทุกๆคนได้ง่ายๆสามารถแบบว่า
เออ ใช่ใช่พี่แม็ก พี่แม็กแกเป็นอารมณ์ดี
เข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีครับ
มีเหตุการณ์ไหมที่พี่แม็กถึงขั้นต้องอุทานว่าน้องแนนน่ารักจังเลยหรือการเสียอาการอะไรเงี้ย
มันมีหลายมันมีหลายตอนนะ แต่ว่าที่ผมเคยเคยคิดกับตัวเองในในหัวจริงๆอ่ะ คือตอนที่เราถ่ายนิ่งเฮียกัน ตอนที่ถ่ายนิ่งเฮียกัน แล้วมันมีหลายฉากมากเลย ที่แบบเหมือนคนเดียวมันน่ารักอ่ะมันแบบเหมือนมันเป็น feel แบบทำน่ารักอ่ะทำหน้าแบบทำสายตาอ้อนวอนใส่เยอี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นฉากฉากที่ทำให้รู้สึกว่าเออแบบมันน่ารักว่ะมันแบบคิดในหัวเออมันน่ารักจริงๆนะอะไรเงี้ยคือเอาคือไม่เคยตอบที่ไหนเพราะมันยังไม่ได้ on แต่พอมันเพิ่ง on แล้วคือฉากสิบ
อ่า
อี พี สิบคือตอนที่น้องนัทร้องไห้ แล้วบอกว่าเฮียอี้พูดว่างั้นเรามาเริ่มใหม่กัน
อื ม
อ่า
แล้วหลังจากนั้นนะที่นัทร้องไห้แล้วแบบครับแล้วพี่แม็กแล้วที่แม็ก
แล้วแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับพี่
เออ ที่เฮียอี้ถามว่าโอเคร้องไห้ทำไมอะไรอย่างเงี้
เฮ้ย
อื
ยคือแบบเออในหัวคือแบบเออนะมันแบบพอมันเบะปากเบะแล้วมันน่ารักมากอ่ะจริงๆทุกคน
ม
อ๋อ
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ
อ๋อ
อารมณ์ยังไม่มาอารมณ์ยังไม่มา
<laughs> แล้วนัดล่ะถึง ถึงต้องขั้นอุทานว่าพี่แม็กใจดีจังอบอุ่นจังเนี่ยมีเหตุการณ์ไหนไหม
มีเยอะเลยครับผมแต่เอาเป็นแบบที่แบบทำให้เขินกันไหม
อ่าโอเค
เหมือนน่าจะเขินพี่แม็กมากๆเวลาที่แบบพี่แม็กเขาแบบอยู่ๆเขาก็แบบเข้ามาพูดแบบอะไรหวานๆใส่เราเนี่ยครับผมหรือว่า
จริงเหรอ
บางทีแบบว่าเขาเข้ามาเล่นอะไรกับเราอย่างเงี้ย
<laughs> เล่นมุกตะ
จริงปะเนี่ย อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ยอยากรู้
พูดจริงพูดจริงพูดจริง
จริงเหรอ
มันมันมีบางจังหวะที่แบบว่าเอออันนี้แบบแบบเหมือนจังหวะบางจังหวะที่พี่แบบตั้งใจก็จะแบบไม่ได้เขินขนาดนั้นแต่บางจังหวะที่แบบอยู่ๆแบบพี่พูดขึ้นมาเองอย่างเงี้ยหรือแบบอยากแย่นะหรืออยากหยอดนะอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมาเองอ่ะ
คือคือคือ อืม อ่าอ่า พูดจริงปะเนี่ย
มันก็จะเขินจริงๆเขินเบาๆ
จริงเหรอคือคือเห็นหลายรอบแล้วแต่ไม่คิดว่าแบบไม่คิดว่าคิดว่าแบบเหมือนกับเหมือนยิ้มแล้วก็เหมือนสายหน้าหาหน้าหนีอย่างเงี้ยอันนั้นคือเขินจริงเหรอ
ใช่ อืม นั่นคือตอนนั้นคือผมไม่รู้จะทำอะไรต่อ
โอเคครับโอเคทุกคนเรารู้แล้วว่านั่นคือตอนเขิน
แต่ว่ามันก็ มันก็เขินเพราะแบบ ไม่แต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยเห็นพี่แม็กมาแบบหวานใส่เราเยอะขนาดเท่าไหร่ครับพอแบบ
ครับ
พอเจอพี่เขาหวานใส่เราเยอะๆแบบนี้มันก็บางทีมันก็ไม่ทันตั้งตัวครับผมมันก็เลยมีอาการเคอะเขินกันบ้างครับ
ครับ
อืม
ฮ่าฮ่า
มีอีกเวลาด้วยครับที่แบบ
น่ารักอ่ะ
ที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยพี่แม็กใจดีจังอบอุ่นจังเงี้ยใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบหลายครั้งมากๆเลยครับผมคือพี่แม็กเขาจะเป็นคน
ครับ ตอนไหนอะ
เออ
ที่แบบเหมือนเวลาเห็นนะแบบถือของอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมคือเขาก็จะแบบมาช่วยเรายกหรือแบบว่า เวลามีเรากำลังนั่งทำอะไรอยู่แบบเครียดๆอยู่อย่างเงี้ยครับพี่แม็กก็จะถามตลอดแบบเหมือนแบบพี่ให้พี่ช่วยอะไรไหมแบบพี่ช่วยอะไรนัดได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับผม
แต่ไม่เคยได้ช่วยฮะถือก็ไม่เคยได้ช่วยถือไม่เป็นไรเนาะนะถือได้นะถือได้แต่เต็มไม้เต็มมือเลยนะ
ไม่ ไม่ใช่คือ แต่คือแต่คือนั้นนั้นคือนัทเป็นคนที่แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่จะสอนให้แบบว่า
ทำเอง
ให้ช่วยตัวเองตลอดให้ดูแลตัวเองตลอดแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าแบบอย่าแบบอย่าอย่าใช้แรงอย่าใช้แรงคนอื่นเลยเพราะเหมือนแบบคนอื่นเขาก็ต้องมาเหนื่อยแทนเราไงครับผมซึ่งพอเวลาแบบพี่แม็กเขามาช่วยเราแบบนั้นมันก็เลยแบบมีความรู้สึกในหัวขึ้นมาแบบเอ้ย
เออ ไม่อยากยืมมือคนอื่นมาพึ่ง ครับ
ทำไมพี่แม็กเขาแบบ ใจดีจังทำไมอบอุ่นจังเลย
เออ
เออแล้วรู้ไหมว่า moment แบบนั้นอะแม็กก็ทายแม็กคิดว่าเออนัทมันน่ารักจังวะแบบขนาดแบบถือของเต็มเลยบอกเฮ้ยช่วยเหอะมาช่วยไม่เป็นไรผมถือไหวนัทถือไหวอะไรอย่างเงี้ยแบบเออนัททำได้แบบเออมันก็แบบเออเข้าใจไหมมันต่างคนต่างแบบเออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม
มีวิธีการจัดการความรู้สึกอย่างไรเมื่อต้องห่างกัน ความคิดถึง ความรู้สึกคิดถึงอะนะ
ก็คือวิธีการก็คือมีอะไรก็จะแบบไลน์คุยกันตลอดครับผมหรือแบบว่าเราก็จะมีแบบวิดีโอคอลกันบ้างเนี่ยครับผมว่าแบบตอนนี้อยู่ไหนแล้วแบบกำลังไปเที่ยวที่ไหนอยู่เนี่ยครับผมแล้วก็เวลาแบบเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจหรือว่าเห็นอะไรที่แบบนึกถึงพี่
จริงเลยคุยกันตลอดด้วย
story
แม็กเห็นของอร่อยอร่อยน่ากินอย่างเงี้ยครับเราก็จะแท็กพี่แม็กไปครับผมเพื่อแบบให้เขารับรู้ว่าแบบว่าเรากำลังแบบนึกถึงเขาอยู่นะ
นึกถึงอยู่
เออไม่แฟนตรงไหนก่อน
อะไร
พอกลับมาก็คือไปไปหา
ก็คือก็
แกมันมัน
เลย
คือไปหาเลย
คือกิจวัตรหรือว่ามันคือสิ่งที่คุณแฟนกัน ทำปะ แฟนบางคู่ยังไม่ทำเลยอ่ะ แต่นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องทำจริงเหรอ
ครับผมตรวจ
ครับ
พี ซี อาร์ อยู่ด้วยยังไม่รู้ว่าแบบเป็นโควิดหรือเปล่าอย่างนี้ก็
ใช่ คือวันนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะคือไปได้ฟิตเนสมาใช่ไหม
ครับผม
แล้วตอนเย็นก็คือ
ว่างพอดี
ว่า ว่าไม่มีอะไรทำเลยแล้วก็ถามนัดว่าเออนัดทำอะไรอยู่นัดก็บอกว่าก็ไม่มีไม่มีอะไรทำเหมือนกัน
ครับผม ไม่มีอะไรทำอยู่นอนเล่นอยู่โรงแรมครับ
อยู่โรงแรม ที่อาสุวรรณภูมิ
ใช่ครับผม
เพราะว่าต้องกักตัวหนึ่งวัน
แต่พระรามสองกับสุวรรณภูมิมันไม่ใกล้นะ
ก็เลยไปหาเลย มาแค่ปากซอยฮะแค่ปากซอย
เออ
โอ้โห
<laughs>
มีโมเมนต์แบบโมมีโมเมนต์ไหนบ้างทำให้เรารู้สึกว่าการอยู่กันและกัน ทำให้ทั้งสองคนมีความสุข
มีครับ
ก็เป็น moment ที่แบบว่าเวลาที่พวกเราอ่ะเหนื่อยหรือว่าเวลาเราทำงานหรือว่าเราได้นอนแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงแบบเลิกงานดึกเรา
อืม อ่าใช่ครับ อืมแล้ว
ไม่ถึงกี่ชั่วโมงอ่ะเราก็มาเจอกันอีกแล้วอ่ะ
อ่าใช่แบบเลิกงานดึกแล้วมีงานต่อวันพรุ่งนี้แต่เช้าเลย
อะไรเงี้ยมัน ใช่ครับแล้วก็ moment ที่แบบว่าโอเคสู้ๆนะแบบประมาณว่าอันนี้ขำๆนิดนึงแบบประมาณว่าเฮ้ยมีงานก็ดีกว่าว่างวะนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยเออมันก็
อ่า เออ
เออ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันพอเราแบบเออเราเปลี่ยนเป็นความคิดแบบจากความง่วงอ่ะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเฮ้ยวันนี้เรามาทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเดี๋ยวเราก็ได้กลับไปพักแล้วอ่ะ
ดีกว่านะ ใช่ เออ อืม
มันก็เป็น moment ที่แบบเออ มันก็เหมือนกับเติมกำลังใจให้กันอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้เป็นหวานมากแต่มันก็เป็น
อืมฮึ
moment จริงที่แบบว่าเฮ้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยสู้ดิวะแบบแค่แค่แบบแป๊บเดียวเองอะเนอะ
อืม
อะไรเงี้ย
ก็แบบยังมี moment ที่แบบว่าคือพี่แม็กอะเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเขาก็จะมีแบบประสบการณ์กว่านั้นแบบอยู่บนโลกนี้มานานกว่านั้นแล้วก็แบบ
อยู่บนโลก
ผ่านช่วงเรียนช่วงมหาลัยอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ
<laughs> อยู่บนโลกนี้มา
พี่แม็กก็คือจะคอยแบบว่าแนะนำนัดตลอดครับเวลาที่นัดมีแบบคำถามอะไรหรือแบบสงสัยอะไรที่แบบตัวเองไม่สามารถหาคำตอบได้ครับ
แฟนมากเลยอะ แฟนแฟนปะ
พี่แม็กก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบ
แฟนปะ
หาคำตอบให้กับเราได้เสมอแบบคอยแนะนำช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างครับผมแล้วก็แบบคอย
ถ้าแฟนตอบแฟนนะทุกคนตอบแฟนอย่าเกรงใจตอบมาเลย
support เราด้วยในทุกๆเรื่องครับผมอย่างเช่นแบบตอนที่นัดแบบปล่อยเพลงคนเดียวเนี่ยครับพี่แม็กก็คือแบบแชร์ไปแบบแชร์ทั้ง story ไอจีแชร์
ถึง ยังร้องไม่ถูกนะก็ยังร้องใส่ story ได้
เออ
บ้าน
แต่
อยู่
เบสบ้านเบส
ก็แบบแชร์ไปทั้งที่แบบให้โลกได้รู้ไงครับผมมันก็แบบเป็น
เออ
moment ดีๆที่แบบเราก็รู้สึกว่าแบบ การที่แบบมีพี่แม็กอยู่ข้างๆแบบนี้มันแบบมันดีกว่าเดิมจริงๆนะครับ
ไม่เห็นความรักว่ะ โอ้ดี ในอนาคตทั้งสองคนคิดมี plan จะทำอะไรร่วมกันไหม
มีแบบว่าไหนๆแบบว่านะเคยคุยกับพี่แม็กอยู่ว่าแบบ
อ่า
ไหนๆเราก็แบบต้องมาแบบทำงานด้วยกันแล้วแบบว่า
ครับ
ร่วมใช้ชีวิตในการทำงานร่วม
อ
ครับ
กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยแบบเคยแบบมีความคิดแบบคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบทำธุรกิจด้วยกัน
า
cosmetic
ไหมหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับผมใช่ครับก็มีแบบคุยไว้เป็นแบบ cosmetic เบาๆแล้วก็มีเรื่องของการแบบทำเสื้อผ้าอย่างงี้ด้วย
cosmetic เบาๆที่คิดไว้อะนะใช่
อา
คือที่คิดไว้เบาๆนะก็แบบทำเสื้อผ้าแบบเหมือนกับไดโนเสาร์กับขวดนมหรือว่าอะไรแบบ
ครับผม อืม อันนั้นก็อันนั้นจะเป็นแบบ
อะไรอ่ะลองลองคิดดูอะกำลังคิดกันอยู่นะ
ใช่ครับแต่จริงๆนะนะก็มีมีความคิดอย่างอื่นด้วยว่าแบบ
แล้วก็ ความคิดในหัวอยู่ เหมือนกับเป็นตัวเป็นตัวแบบตุ๊กตาเหมือนแบรนด์แบบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อยากจะทำเป็น ไออันนั้นก็เป็นแบรนด์ที่มีความน่ารักแล้วก็อยากจะทำเป็นแบรนด์ที่เหมือนเป็นแบรนด์แบบยูนิเซ็กซ์ด้วยครับผมที่แบบ
ใช่ใช่
สามารถแบบว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเพราะว่า
อืม
อย่างตัวนัทเองอะครับนัทก็เป็นคนที่เหมือนแบบสามารถใส่ได้ทั้งเสื้อผ้าผู้หญิง
โอ้ใช่
ใช่ๆๆ
ผู้ชายแล้วครับ นะแบบว่าคงความแบบสดใสแบบมีสีสันสดใส colorful มีความเป็นตัวแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปในแบรนด์ครับ
มีความเป็นตัวเราลงไปในนั้น ใช่ cosmetic นิดนึงแบบว่าเห็นน้องนัทเนี่ยคือน้องนัทบอกตรงนั้นเป็นคนที่แบบหน้าใสมากแล้วก็แบบเหมือนแบบ
ใช่ ครับผมอ่ะคุณก็หน้าใสนะครับแหมใช้อะไรครับเนี่ย
ใช่ ก็ก็ไม่เท่าก็ไม่เท่าอ่ะก็ไม่เท่ากันเพราะว่าเหมือนความเป็น
อืมครับ
baby อ่ะ แล้วก็เลยอยากจะคิดว่าเออเป็นแบบมาสก์หน้า
อะไร
อ่าใช่เป็น
จะคิดว่าจะทำมาสก์หน้ากับมาสก์ใต้ตาอะไรเงี้ย
เป็นมาสก์หน้ากับมาสก์ใต้ตาด้วยเพราะว่าพวกเราเป็นคนที่
ฮะ มาสก์ปากอะไรอย่างเงี้ยนะกำลังคิดอยู่
แบบว่า ใช่ครับผม
ทั้งสองคนมีอะไรไหมที่อยากจะขอโทษหรืออยากจะขอบคุณอีกฝ่าย
มันเป็นคำถามที่เหมือนกับทุกทุกเวลาที่เราเวิร์กช็อปหรือถ่ายอะไรเสร็จทุกครั้งเนี่ยมันหลายๆครั้งเลยแล้วก็
เราเรียน acting ครับผม ใช่เหมือนทางผู้กำกับกับ
ทำให้เราเข้าใจกัน
acting coach เขาจะแบบก็เหมือนจะให้นักแสดงทุกคนนั่งเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบจะบอกว่าให้เลือกขอโทษกับขอบคุณอีกฝ่ายได้หนึ่งอย่างจะขอบจะขอบคุณหรือขอโทษใครก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็วนๆกันไปเป็นวงกลมครับ
อะไรอย่างงี้นะที่ผ่านมา ใช่ ใช่ ครับแต่ว่าก็ก็ดีแล้วที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออครั้งนี้ก็ได้พูดอีกก็มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีก
ใช่ซึ่งครั้งอื่นอาจจะเป็นแบบการขอโทษกับการขอบคุณคนอื่นจะไม่ได้เป็นแบบกับพี่แม็กซ์โดยตรง
อา
อ่า
แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา
ครับขอบคุณก่อนแล้วกันขอโทษก่อนดีกว่าขอโทษน้อง
เอาเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
ขอโทษน้องในบางครั้งที่ที่แม็กรู้สึกว่าบางครั้งแม็กก็ใช้ความโตหรือว่าใช้ความที่แบบเออเป็นผู้ใหญ่กว่าเอาแต่ใจบ้าง
อืม อา
บังคับให้น้องทำตามโดยที่น้องไม่ได้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเชื่อเหอะว่าทำไปก่อนมันไม่มีเวลามาอธิบายหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำให้นั้นรู้สึกว่าบางทีเหมือนกับจำใจที่ต้องทำหรืออะไรเงี้ยที่ที่ทำแบบนั้นไปก็มันมีความจำเป็นหรือว่าไม่มีเวลาที่จะแบบเหมือนเวลาอาจจะเร่งรีบหรืออะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะมันก็แบบก็เลยทำให้พี่ต้องแบบเอ้ยนัดทำก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะทำให้นัดหงุดหงิดบ้างอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วย
ส่วนไหนก็อยากจะขอโทษพี่แม็กครับผมเพราะว่าบางคือแบบบางทีนะก็จะมีความแบบความดื้อซึ่งแบบในบางครั้งนะ
ครับ
ความเบบีอะเนาะ
ก็อาจจะแบบ ไม่ฟังพี่แม็กบ้างเวลาที่แบบพี่แม็กตั้งใจจะแบบแนะนำอะไรหรือแบบบอกให้ทำอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ฟังบ้างนะครับ
อ่า
ก็เลยอยากจะขอโทษพี่แม็กครับผม
ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วก็อยากจะขอโทษด้วยเพราะว่าแบบบางทีเราอาจจะมีการทำตัวไม่น่ารักกับพี่แม็กไปบ้างด้วยเพราะด้วยความที่แบบนัดกับพี่แม็กก็คือแบบเหมือนทำงานมาด้วยกันมากๆแล้วก็แบบ
ห่างกันเยอะ
ก็ต้องมีบ้าง
สนิทกันมากๆมันเลยแบบบางทีมันเลยอาจจะแบบว่ามีการแบบเล่นแบบเล่นหรือแบบทำอะไรที่แบบเหมือนแบบมันจะดูไม่น่ารักอาจจะแบบ
อ๋อสนิทกันมาก
ขอโทษ
เป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้แบบพี่แม็กอาจจะน้อยใจบ้างหรือแบบรู้สึกไม่ดีบ้างครับก็
จริงเหรอ
อยากจะขอโทษนะครับ
จริงเหรอพี่แม็ก
ครับไม่เป็นไรครับจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์หรือการทำงานอยู่ด้วยกันนานๆมัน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 เป็นมันมีอยู่แล้วฮะมันคุยกันให้มันเคลียร์จบทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับก็ขอบคุณน้องนัทนะครับที่เป็นเบบีนัทครับผมทุกวันนี้นะฮะแค่นี้ก็พอแล้ว
เนี่ยดีมากเลย
ครับน้องนัท
เขิน
น่ารักมากเลยอ่ะ เขินแล้ว
จิ้งจกทักเลย
เขินแล้ว
อยากจะขอบคุณพี่แม็กครับผมอยากจะขอบคุณพี่แม็กในหลายๆเรื่องเลยขอบคุณพี่แม็กที่แบบเหมือนคอยแบบอยู่ข้างๆนัทเสมอครับผมแบบเป็นที่ปรึกษาให้ดีได้กับนัทเสมอแล้วก็แบบ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
คอยแบบคอยดูแลนัทแบบมีอะไรก็ช่วยแนะนำนัทตลอดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่แบบว่าเป็นพี่ที่น่ารักกับน้องนัทมาเสมอครับผม
ครับ เสมอ ครับผมคืนนี้ก็ได้อยู่ข้างๆกันแล้วนะครับ
<laughs> อุ้ย
โอเคโอเค
อุ้ยน้องเขินเลยอ่ะ
โอเค ก็ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับคิว
ได้ฮะ
แอนด์เอ นะฮะเผื่อถ้าโอกาสหน้ามีก็ก็เดี๋ยวจะมาทำกันใหม่นะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกคนที่
ได้ฮะ ใช่ครับ
support พวกเราแล้วกันแม็กนัทนะครับผมพวกเราก็ไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
ใช่ครับผม ได้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างๆพวกเราเสมอนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าคอยแบบคอยอยู่
ครับ support กันไป
ดูแลพวกเรากันไปเรื่อยๆคอย support กันแล้วพวกเราไปเรื่อยๆ
ฉันดูอ่าลูกนัดก็คือฉันจะง่วงตามเลย
แบบนี้นะครับผมเพราะว่าพวกเราพี่แม็กซ์น้องนัทก็รักทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจที่มีทุกคนอยู่ข้างๆนะ
ใช่ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายครับ
ครับคุณนายครับบ๊ายบา
Good night
คุณนายครับ
ย
ไปนอนกันเถอะ
อุ้ย <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป คิว แอนด์ เอ Max Nat นะครับผมเอ้ยตอบคำถามครั้งแรก เรารู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่เราดูทุกครั้งแล้วเราก็รู้สึกเขินตามน้องนัททุกครั้งเลยเวลาที่พี่แม็กเขาเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่แม็กหล่อมากน้องนัทน่ารักมากเรารู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่แบบเจ้าตัวโตกับเจ้าตัวเล็กเออนะเรา บอกได้เลยว่าคู่เนี้ยเป็นคู่ที่น่าจับตามอง ถามว่าน่าจับตามอง ใช่ น่าจับตามอง แต่ก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วนะครับผม เราก็รู้สึกว่าอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยมีชื่อเสียงไปเรื่อยๆ และอยากให้เขาเนี่ยได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองเป็นตัวละครหลัก เราอยากดู เราอยากดูเลย เพราะว่าสองคนนี้เขาก็เล่นดีมากๆแล้วนะครับผม น้องนัทก็คือการแสดงก็คือดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนแบบเยอะแบบมาก ตั้งแต่น้องบลูมาจนถึงคนเดียวเนี่ย คือมันแบบก้าวกระโดดมากเลยอะ เรารู้สึกว่าภูมิใจในทางดูมันดิ ภูมิใจในตัวพี่แม็ก ภูมิใจในตัวน้องนัทมากจริงๆนะครับผมที่พัฒนาตัวเอง ทำให้คนเนี่ยรักมากขึ้น ทำให้มีแฟนคลับเยอะขึ้นมากๆจนถึงตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยเลือกไม่ผิดจริงๆนะครับผมที่รักสองคนนี้ ตมเห็นกี่ครั้งเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมถึงเราถึงมาช้าขนาดนี้เนี่ย เออ ถูกปะ เพราะมีคนขอมาเยอะมาก แต่มันต้องเขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลาแหละเนาะ มันถึงเวลาโชคชะตานำพาให้เราได้มารีแอคเนี่ย เราก็ได้ซึมซับถึงความน่ารักของคู่นี้ เออ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม สุดท้ายนี้ตมต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ ไปแล้วนะครับทุกคน อยากให้ตมรีแอคอะไรอีกบอกเข้ามาเยอะๆนะครับผม วันนี้ไปแล้ว อันยอง